สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ True BUFC TV สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเหล่าบรรดานักเตะแข้งเทพ True Bangkok United ในทุกๆสัปดาห์ มาติดตามกันได้เลยว่าสัปดาห์นี้จะมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง
ถ้าหลังจากแปดเกมนี้ถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วอย่างงั้นเราต้องเต็มที่
เราอยู่เบื้องหลังมาตลอดก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนสู้เต็มที่ครับ
สู้ให้ถึงวินาทีสุดท้ายกองเชียร์ก็จะเชียร์เต็มที่ครับผม
อยากบอกพี่แบนครับว่าเอาภายใน เก้าสิบ นาทีก็พอนะครับ <laughs> ไม่ต้องช่วงทดนะครับลุ้นครับ
ต้องขอบคุณครับที่เขามาช่วยให้กำลังใจช่วยเชียร์จนวินาทีสุดท้ายครับที่เขาไม่ยอมแพ้กับเราครับผมจะทำให้เต็มที่ครับและที่จะได้เข้า ชุดใหญ่ครับ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับ ต้องถาม
ไป จังหวัดสงขลาครับ
เท้าไม่ติดดิน บินอย่างเดียว ไป
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยบรรยากาศก่อนเกมดาร์บี้แมตช์แข้งเทพ True Bangkok United ออกไปเยือนเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่สนาม บี จี สเตเดียมพร้อมสัมภาษณ์แฟนบอลแข้งเทพที่มีข้อความให้กำลังใจนักเตะก่อนเกมสำคัญ
แบงคอกเนี่ยไปเยือนกันเต็มแน่นอัดเลยอยากให้พี่ให้กำลังใจนักเตะหน่อยกับการทำสู้ศึกในไทยลีกแล้วก็บอลถ้วยด้วย
ในนามแฟนบอลก็ขอเป็นกำลังใจเราเราเชียร์ตลอดทุกแมตช์อยู่แล้ว เราอยู่เบื้องหลังมาตลอดก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนสู้เต็มที่ครับเราเป็นกำลังใจให้เต็มที่เหมือนกันครับและจะตามไปเชียร์ทุกแมตช์ครับ
วันตั้งแต่แมตช์นี้เป็นต้นไปครับเราเสมอไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวเพราะเราเยือนอีกอีกประมาณเจ็ดหรือแปดเกม นะครับถ้าหลังจากแปดเกมนี้ถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วอย่างนั้นเราต้องเต็มที่ เพราะ การ rotation ของของพี่แบนน่าจะนักเตะน่าจะ เล่นได้กันอยู่ สู้ๆครับ
อยากให้นักเตะครับเล่นให้เต็มที่นะครับแล้วก็ตอนนี้เรากลับมาโฟกัสในลีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็จะไปเยือนเกือบทุกนัดนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวแฟนบอลก็จะตามมาให้กำลังใจนะครับยังไงก็เต็มที่นะครับวิ่งให้สู้ให้ถึงวินาทีสุดท้ายกองเชียร์ก็จะเชียร์เต็มที่ครับผม
วันนี้ก็อยากให้นักเตะได้ทำให้เต็มที่ครับ ยังไงก็เต็มที่แล้วกันครับเดี๋ยวพวกผมคอยเชียร์ตลอดครับ
เกมวันนี้หน่อยพี่เป็นไงบ้างพี่ว่า
เกมวันนี้ ขอสามแต้มแล้วกันนะครับ แต่นักเตะก็เหนื่อยมาแต่ก็ขอให้สู้เต็มที่ครับ หวังสามแต้มอยู่ครับขอทำให้ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
แมตช์นี้ไม่มีเสมอไม่มีคำว่าแพ้ครับชนะอย่างเดียวครับ
อยากบอก พี่แบนครับว่า เอาภายใน เก้าสิบ นาทีก็พอนะครับ <laughs> ไม่ต้องช่วงทดครับ ลุ้นครับ ครับ ครับ
แมตช์นี้ก็ต้องสามคะแนนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า นัดหน้าไปเยือนบุรีรัมย์ก็อาจจะเป็นงานยากนิดนึงครับ อย่างน้อยก็ไปเยือนบุรีรัมย์ต้องมีแต้มออกมา เพื่อที่จะได้ลุ้น นัดที่เหลือกับลำพูนอีกนัดหนึ่งครับ เพื่อให้เรากลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ ขอให้นักกีฬาหรือนักฟุตบอลทุกคนสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
เบื้องหลังเกม แข้งเทพบุกไปเสมอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด
Everyone together. We need everyone here, okay? No one stop to fight. Okay? Let's go, let's go. One, two, three.
เริ่มเกมมาเพียงแค่ สิบสอง นาที แข้งเทพโดนนำห่างถึง สอง ประตูจากการโหม่งของเซดี เอ็นดีอาเย่ในนาทีที่ แปด และดานิโย อันเวส ในนาทีที่ สิบสอง แม้จะโดนนำห่างอย่างรวดเร็ว แต่นักเตะแข้งเทพไม่ยอมแพ้ ทำประตูไล่มาเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง จากการยิงของปกเกล้าอนันต์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับทำประตูขึ้นนำ True Bangkok United อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ และหมายเลข ยี่สิบสอง อดิศักดิ์ไกรสอนอ หมายเลข
และแข้งเทพมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ เจ็ดสิบ จากการยิงของวิศรุตอิ่มอุระ จบเกม แข้งเทพมาบุกแบ่งแต้มกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแบบสุดมันด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง พูดคุยกับ เจ อาร์ วิชั่น อินอาราม นักเตะจากโครงการ ซี พี สานฝันประกาศรุ่น สอง ดาวเด่นจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย หลังได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ถึง สอง รายการ ทั้งฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบ และกรมพละเดลินิวส์คัพครั้งที่ หนึ่ง ฟุตบอล สิบเอ็ด คน รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประเภทก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พา เจ อาร์ วิชั่น อินอาราม ไปเยี่ยมชมร้านอาลีฟุตบอลสาขาสยามสแควร์ และเลือกรองเท้าสตั๊ดคู่ใจจากร้านอาลีฟุตบอล หลังได้รางวัล เอ็ม วี พี ของกรมพละเดลินิวส์คัพครั้งที่ หนึ่ง ฟุตบอล สิบเอ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประเภทก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่อด้วยสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของ เจ อาร์
สวัสดีครับ ผมชื่อวิชั่น อินอารามครับ ชื่อเล่นชื่อ เจอาร์ ปีนี้อายุ สิบเจ็ด ปีครับ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ ตอนนี้อยู่ชั้นม สี่ครับกำลังขึ้นม ห้าครับ ผมอยู่ที่ระยองครับ แล้วก็เรียนบอลแถวๆนั้นตลอดครับ เรียนเรียน แล้วก็มีรุ่นพี่ผมที่อยู่อะคาเดมี่เดียวกัน เขามาคัด ซี พี รุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเขาได้มาอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นยังไงอย่างนู้นอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วพอมีแล้วเขาเปิดคัดอีกผมก็มาคัดครับ
อืม
แล้วก็ติดเข้ามาครับ ที่โคราชครับ สนามแรกครับ
อืม
ไปคัดคน มีเป็นพันคนหลายพันคนครับ
อืม
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ คนมันเยอะครับ
อืมเอาถ้าเกิดเราอยู่ระยอง
ใช่ครับ
แต่ว่าไปคัดข้ามอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เขาจะเลือกแต่ละจังหวัดครับว่าเปิดคัดที่ไหนมาโคราชเป็นสนามแรกผมเลยไปครับ
อืม
นั่นแหละ
อืม ตอนนั้นเป็นไงเป็น
ก็
basic ฟุตบอลเราเหนือว่าเหนือชั้นกว่าคนอื่นไหมหรือว่ายังไง
ตอนนั้นก็เท่าเท่ากันเลยครับ
อืม
นั่นแหละครับ แต่ก็ผ่านมาได้ครับ ครับ
ก็ไปเขาเรียกอะไรไปตำแหน่งกองหลัง ตอนนั้นไปคัด
ตอนคัด ไม่ใช่กองหลังครับตอนตอนคัดเล่นกลางครับ
เออ เออ
นั่นแหละครับ
แต่ได้
ได้ครับ
เออ
เพราะที่นู่นเขามาปุ๊บเขาก็ถามว่าเล่นตำแหน่งอะไรก็ลงทีมเลยครับที่ซี
เออ
พี สานฝันเขา คัดทุกแบบครับ ทั้งเบสิก การยิง การเลี้ยงบอล นั่นแหละครับ
ลงทีม
ใช่ลงทีมครับ มันแตกต่างกันครับ
อืม
ไม่ไม่ค่อยยากครับ เพราะแบบมีรุ่นพี่มาอยู่อยู่แล้วไงครับ ก็เลยว่ารุ่นพี่ก็คอยช่วยคอยช่วยนั่นแหละ
อืม เขาก็คอยแนะนำ
ใช่ครับคอยแนะนำนั่นแหละ
อืม ก็อยู่เรียนประจำ
ใช่ครับ
ตั้งแต่มอะไร
ตั้งแต่ป ห้าครับ
อู้ตั้งแต่ปห้ายาว
ใช่ครับ ก็รู้สึกดีครับที่ได้เล่นทั้งสองรายการครับ มันเป็นแบบว่า อยู่ในสี่โรงเรียนนี้ต้องได้เล่นครับ
อืม
แล้วบรรยากาศก็แฟนบอลเยอะ ห้ำหั่นกัน มันครับ
แล้วสองรายการนี้มัน แตกต่างกันไหม
แตกต่างครับ
คู่ต่อสู้เลย
เพราะเราตอนนั้นเราอายุสิบหกไปเล่นของสิบแปดปีครับ มันก็เลยว่าเจอคู่ต่อสู้รุ่นพี่ที่เขา แบบว่าประสบการณ์บอลสูงกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านั่นแหละหนักกว่าครับ พัฒนาตั้งแต่ เนิบๆจนว่า สูงครับเล่นแบบว่าเยอะๆครับสูงครับโฟกัสที่สโมสรครับกับโรงเรียนครับ
อืมเคยเคยเข้าไปซ้อมด้วยใช่ไหมกับแบงคอกเป็นไงบ้างครับเออเล่าประสบการณ์นั้นให้ฟังหน่อยโหยากไหม
นั่นแหละ เคยครับ ยากครับตื่นเต้นแล้วกดดันนะครับ
อืม
นั่นแหละครับแค่นี้ครับ ตาผมชอบฟุตบอลครับเขาเลยแบบว่าอยากให้ผม เล่นฟุตบอลครับแบบว่าเขาเห็นโรนัลโดอะไรประมาณนี้เขาชอบโดครับ แล้วเขาเลยผลักดันให้ผมเล่นครับ
อืม
นั่นแหละครับ
อืม
ผมก็เลยเล่นมา แล้วก็ชอบอยู่แล้วด้วยครับ รู้สึกบอกไม่ถูกครับเขาเอาไปเทียบ
เออ
เพราะผมไม่ได้ชอบครับ ผมไม่ได้ชอบนักเตะลิเวอร์พูล
อ๋อ
ผมไม่ชอบลิเวอร์พูล
เออชอบชอบ
ชอบแมนยูครับ
อ๋อ
ครับ
ต้องไปเปรียบกับ
แม็กควายอะไรก็ได้ครับได้หมดครับ มีครับ
เป็นใครครับ
ลามอสครับ
ลามอส
ใช่ครับ
แล้วแล้วในบียูล่ะ
เอเวอร์ตันครับ
อ่าชอบเอเวอร์ตันตรงไหนอะ
เอ่อ ชอบในการแบบว่าใจเย็นครับแล้วก็แบบว่าคุมเพื่อนอยู่แล้วก็อ่านเกมดีครับ
อืม
เล่นเกมดูหนังแล้วก็ ไปเที่ยวกับเพื่อนครับที่ที่ชอบไปก็ที่เนี่ย
แฮงเอาท์ อ๋อพัทยา
สยามใช่ครับมาบ่อยครับอยู่ใกล้ๆครับ ต้องขอบคุณครับที่เขามาช่วยให้กำลังใจช่วยเชียร์จนวินาทีสุดท้ายครับ
อืม
ที่เขาไม่ยอมแพ้กับเราครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อืม
และที่จะได้เข้า ชุดใหญ่ครับ นะครับ
สำหรับโครงการ ซี พี สานฝันบริการเป็นโครงการที่เครือเจริญโภคภัณฑ์และสโมสร True Bangkok United เปิดโอกาสให้เด็กไทยที่มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายด้วยการเฟ้นหาแข้งเยาวชนฝีเท้าดีจากกว่า ห้าพัน คน ทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยในแต่ละปี คัดเลือกเด็กที่มีฝีเท้าดีที่สุดเหลือเพียง ยี่สิบ คน เข้ารับการฝึกทักษะและเทคนิคการเล่นฟุตบอลอย่างมืออาชีพกับสโมสร True Bangkok United เติมเต็มความฝันสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต พร้อมกับได้รับทุนจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ เข้าเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย จนจบมัธยมศึกษาปีที่ หก บรรยากาศการเดินทางไปทำศึกช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีม โดยแข้งเทพ True Bangkok United จะออกไปเยือนเงือกสมิลาสงขลา เอฟ ซี ที่สนามติสุรานนท์จังหวัดสงขลา และพูดคุยกับนักเตะแข้งเทพกับการเดินทางครั้งนี้
ไป จังหวัดสงขลาครับ
เท้าไม่ติดดิน บินอย่างเดียว ไป
ไปเราไปไหนกันเนี่ย
เข้าข้างในแล้วครับ
ไม่เราจะบินไปไหน
ไปนอน
ไม่ใช่เราจะบินไปไหน
เราไปเกตเกตเกตสามห้า
ไม่ใช่เราจะไปจังหวัดอะไร
ไปเราไปใต้ครับ
ครับเช้าไปหน่อยเจอกันข้างในครับ
ข้างในครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับ
กูต้องถามมึง ยินดีต้อนรับกลับมาครับ ดีครับพี่เบ้า
สวัสดีครับผม
ขอภาษาใต้มาละครับ
วันนี้อีแก๊ปกลับบ้านนะ
แปลด้วย
วันนี้ผมจะรีบกลับบ้านครับ เจอกันสงขลาครับผม
สงขลาอะไรอร่อย
ติ่มซำไก่ทอดหาดใหญ่
เออ
เจอกันที่ตรง
น้องสวัสดีค่ะสายการบิน
เจอที่ที่พักพี่
ไปไปดิ กินข้าวไหมล่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วย Player Focus เตี้ยวิสุรุนิมุระในระหว่างการเดินทางการฝึกซ้อมที่จังหวัดสงขลา
One, two, three.